ยากของการเลี้ยงปลาหมอปัญหามันเลยคืออิหยังจ้า
ที่จริงก็ว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายเลี้ยงยากก็ยากอะจ้าเพราะว่ามันอยู่ในน้ำบางทีน้ำเขาบ่ค่อยเปลี่ยนมันก็สิเป็นสาเหตุว่า มันก็สิมีเชื้อโรคเนาะ ไปเจาะปลาเฮาเฮาก็บ่เห็น
จ้า
ถ่ายน้ำก็ใส่ปูนใส่เกลือก็ก็หายจ้า
อ๋อค่ะ
ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าหัวอาหารแหละจ้าหัวอาหารถ้าถ้าบ่มาผู้เลี้ยงก็ขาดทุนก็เลี้ยงฟรีแหละจ้าบอกง่ายๆเลี้ยงฟรี หัวอาหารมาจักหน่อยพอก็เฮาก็ได้กำไรกำไรอยู่จ้าเลี้ยงให้ได้จั่งซี้อย่าว่ามันได้แล้วจ้าถ้าหัวอาหารบ่มาก็บ่ได้
อ๋อ
แต่หัวอาหารมาดีเฮาก็ได้
จ้า
จ้ารอบได้ก็ได้หลายสามสี่แสนหมดละจ้ากำไรถ้ารอบบ่ได้ก็
อืม
เบิ่งหน้ากันบ่ติดละจ้า
หวัดดีจ้า แนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ บ่อเจ้เพลินฟาร์มจ้า
จ้า เรานี่อยู่บ้านใดจ้า
บ้านโปโลจ้า
บ้านโปโล ตำบล
กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
เลี้ยงปลาหมอแบบนี้มาแต่โดนไปค่ะ
อ่าได้ยี่สิบปีแล้วจ้าเลี้ยงตั้งแต่เข้าเจ้าเริ่มเลี้ยงใหม่ๆแล้วจ้า
เพิ่นมีทั้งหมดจักบ่อค่ะในบริเวณพื้นที่เรา
อ่าถ้านับเป็นบ่อมันก็ยี่สิบบ่อพอดีแล้วจ้า
จักไร่นี่เลี้ยงปลาบ่เฮ็ดนาเลยติจ้า
บ่อจ้าหน้าทั้งหมดมันเป็นสิบเอ็ดไร่จ้า
อ๋อ
ก็คือว่าเฮ็ดหมดเลยจ้านี่
ยี่สิบบ่อเลย
จ้า
เลี้ยงมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
จ้า
จ้า ถ้ามื้อนี้มีคนอยากเลี้ยงคือน้าเพิ่นจั่งซี้แหม เพิ่นสิเริ่มต้นเพิ่นต้องวางแผนจั่งใดแหน่จ้า
อ่าก่อนจะเลี้ยงบ่จ้ามันต้องวางแผนต้องขุดบ่อก่อนจ้า
ถ้าสมมุติว่าพี่มีที่นาอยู่ประมาณสิบไร่เนาะ พี่ต้องขุดบ่อเป็นขนาดเท่าใดคูณเท่าใด มันค่อยจั่งค่อยสิเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลา ปลาหมอ
อืม
รึแล้วแต่พื้นที่ของเรา
ก็แล้วแต่ละจ้าถ้าพื้นที่เล็กก็ก็ขุดเล็กก็พื้นที่ใหญ่ก็แล้วแต่เฮาสิมักแบบว่าบ่อกว้างบ่อน้อยก็แล้วแต่เฮาสิพอใจขุดไหมจ้า
จ้า แล้วความลึกมัน มันต้อง ไอ้ เน้นบ่คะว่าต้องลึกขนาดใดค่ะ
อ่าเลี้ยงปลาหมอนี่บ่ค่อยเน้นก็ได้จ้า
อ๋อ
แต่เพิ่นเอาไปปล่อยนำงานนาก็ใหญ่ไหมจ้า
ติ <laughs>
เพิ่นซื้อไปปล่อยนำงานนายามเพิ่นเอาขึ้นก็มีแต่สามสี่นิ้วไหมจ้า
อ๋อ จ้ะ ถ้าสมมุติว่ามื้อนี้อะพี่อะขุดบ่อใหม่เลย ดินใหม่ใหม่เลย บ่เคยเลี้ยงบ่เคยปลูกอิหยังเลย ขุดมาเลย
จ้า
ต้องเอาอิหยังไปฆ่าเชื้อก่อนสิปล่อยน้ำลงเลี้ยงปลาบ่จ้า
ต้องเอาปูนขาวแหละจ้าไปหว่านซะก่อน
อืม
หว่านแล้วเราก็จังเอาน้ำลง เอาน้ำลงแล้วเราก็มาปรับอีกที่หนึ่งแล้วจ้าเอาเกลือใส่เอาเกลือใส่น้ำเฮานี่ไหม
จ้า
หว่านใส่บ่อนี่เฮาเอาน้ำพอปั๊บเฮาก็เอาเกลือหว่าน ให้มันได้ปรับสภาพน้ำที่จริงน้ำมันลงมามันเป็นน้ำดิบไหมจ้า
จ้า
น้ำดิบแบบว่า จังใดล่ะ มันสิบ่ หันเฮาปล่อยปลาปั๊บแต่เฮาบ่มีหยังหว่านเลยมันสิกัดผิวมัน
อ๋อ
เกล็ดมันก็จะด่าง ตัวมันก็จะเปียแต่เราหว่านปูนหว่านเกลือนี่มันสิบ่เปีย
จ้ะ
จ้า
แล้วน้ำที่เราสิปล่อยลงเนี่ย มันต้องเป็นน้ำแบบใดคะ เป็นน้ำคลอง น้ำบาดาลได้บ่ค่ะ
ได้หมดล่ะจ้าขอแต่ว่าปรับสภาพมันยามเราลงได้หมดซุอย่างน้ำ
จ้ะ พอเราขุดดินใหม่ใหม่เนาะ ทวนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะน้าเพลิน
จ้า
ขุดดินใหม่ใหม่เรียบร้อยแล้วก็เอาปูนขาวโรย ปูนขาวโรยจักมื้อค่อยเอาน้ำลงค่ะ
อ่าที่จริงเลี้ยงอยู่นี่ก็มื้อหนึ่งล่ะจ้ามื้อที่สองก็เอาน้ำลงเลยจ้าปรับสภาพดินแล้วก็เอาน้ำลงจ้าเอาน้ำลงแล้วก็หว่านเกลือ
อ๋อ น้ำลง หว่านเกลือ
จ้า
แล้วบ่อส่ำนี้ต้องใส่เกลือประมาณจักกระสอบจ้า
อ่าเอานี่อันนี้ประมาณคู่หนึ่งก็พอจ้าพี่คู่หนึ่งก็พอ
อ๋อ อันนี้คือใส่ปูนขาว ฆ่าเชื้อ ใส่เกลือ
จ้า
ปรับสภาพน้ำ
แม่นจ้า
จักมื้อค่อยเริ่มปล่อยปลาได้จ้า
อันคือจั่งเราว่าหว่านตอนเช้าตอนแลงก็ปล่อยได้เลยจ้า
บ่อขนาดนี้สิบคูณยี่สิบเนี่ยค่ะ น้าเพลินต้องปล่อยปลาตัวน้อยได้มากสุดเท่าใดจ้า
อันบ่ส่ำนี่ก็ปล่อยห้าพันตัวแล้วจ้า
อ๋อ
นี่ห้าพันที่พอดีเลยยามขึ้นน่ะแต่ว่านี่มันเป็นลูกปลาเจ้าของก็เลยปล่อยหลายจักหน่อย <laughs> แม่นจ้า
จ้า <laughs> บ่ได้ซื้อลูกปลาแม่นบ่จ้า อ๋อ ประมาณห้าพันตัว
จ้าถ้าห้าพันตัวนี่มันสิพอดีเลยจ้ามันสิใหญ่พอดีแต่ว่านี่มันปลาพันธุ์มันของเจ้าของก็เลยว่าเออมันหลายหันกับส่วนมาใส่นี่มันก็เลยเกิดทีไหมจ้า
ค่ะ จ้า พอเราปล่อยปลาตัวน้อยลงไปแล้ว เราต้องให้หัวอาหารมันแบบใดคะน้าเพลิน
เอาให้ที่แรกต้องให้เม็ดเล็กก่อนนะจ้า
เม็ดเล็กให้ไป ให้เช้าให้แลง ให้มื้อละเที่ยจ้า
ให้เช้าให้แลงจ้า
ให้เช้าให้แลงแล้วก็เลี้ยงไปโดนปานใดเราค่อยสิเปลี่ยนเบอร์มันค่ะ
อืมเราก็เบิ่งขนาดโตมันนำจ้าสมมติว่าถ้าซื้อนำเพิ่นมาโตโตซ้ำนี่มือนี่ก้อยแม่นบ่จ้านี่
อืม จ้า
ประมาณสามสี่เซนจั่งซี้เราก็ใส่เม็ดเล็กจักอาทิตย์
ค่ะ
บัดนี้เราก็โดดกระโดดไปธรรมดา
จ้า
จ้าธรรมดาก็เม็ดกลางต่อไปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างอาทิตย์มันก็เปลี่ยนแล้วล่ะจ้าว่าหมอเรามันใหญ่ไว
อ๋อ จ้า แล้วเราต้องใช้ไปฮอดเบอร์ใดจ้า
เบอร์เบอร์เบอร์สิบสองน่ะจ้าเบอร์ใหญ่สุดน่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเราต้องเปลี่ยนน้ำ ช่วงที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย เราต้องเปลี่ยนมัน เปลี่ยนน้ำมันบ่อยขนาดใดคะน้า
อ่าสองเดือนเปลี่ยนเทื่อหนึ่งจ้า
โอ้ ก็โดนอยู่ตั่วหนิ
จ้าสองเดือนเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
<laughs> ติ ค่ะ
เพราะว่าน้ำซมันสิเสียได้แม่นบ่จ้ามันก็เป็นเดือนสองเดือนซมันสิสะสมมันก็จั่งแบบว่าน้ำมันจั่งเน่าเราจั่งเปลี่ยน
ค่ะ อืม
จ้า
เราก็สังเกตน้ำนำแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้าสังเกตน้ำถ้าน้ำมีกลิ่นแหน่เห็นปลาเราตายแหน่เราก็เริ่มเปลี่ยนออกเราก็น้ำตัวใหม่มาเอาตัวใหม่มาปั๊มเราต้องหว่านเกลือหว่านปูนเด้บัดนี้ต้องผสมกันก็ได้เอาผสมกันหว่านก็ได้เพราะว่าปลาเรามันตัวใหญ่แล้ว
จ้า อ๋อ
คูบคูบใส่กันแล้วก็หว่านเลย
จ้า
ถ้ามันตัวเล็กอยู่นี่หว่านบ่ได้แบบมันเราต้องหว่านอ่าเอาน้ำละลายสาดถ้าตัวเล็ก
อื ค่ะ
คันเราหว่านเป็นเม็ดนี่มันสิไปกินท้องมันก็จะเปื่อยเห็นไหมหมายความว่าทางในมันจะเปื่อยนะ
อุ๊ย แม่นบ่คะจ้ะ อ๋อค่ะ
อันเราเราใส่น้ำสาบตัวเล็กๆน่ะ
ค่ะ แล้วปลาหมอนี่เราเลี้ยงจักเดือนมันจั่งค่อยได้ขายคะน้า
อ่าปลาหมอนั่นที่จริงอยู่นี่มันก็จับห้าเดือนนะจ้าแต่ว่าอยากให้มันไข่ก็หกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ไข่แต่ว่าห้าเดือนมันสิเป็นสาวงาม
อืม
<laughs>
จ้ะ เพิ่นเลี้ยงมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยค่ะ แล้วเพิ่นคิดว่าความยากของการเลี้ยงปลาหมอปัญหามันเลยคืออิหยังจ้า
ที่จริงก็ว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายเลี้ยงยากก็ยากอะจ้าเพราะว่ามันอยู่ในน้ำบางทีน้ำเขาบ่ค่อยเปลี่ยนมันก็สิเป็นสาเหตุว่ามันก็สิมีเชื้อโรคเนาะ
จ้า
ไปเจาะปลาเฮาเฮาก็บ่เห็นถ่ายน้ำก็ใส่ปูนใส่เกลือก็ก็หายจ้า
อ๋อ ค่ะ
ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าหัวอาหารแหละจ้าหัวอาหารถ้าถ้าบ่มาผู้เลี้ยงก็ขาดทุนก็เลี้ยงฟรีแหละจ้าบอกง่ายๆเลี้ยงฟรีหัวอาหารมาจักหน่อยพอก็เฮาก็ได้กำไรกำไรอยู่จ้า
อ๋อ การที่หัวอาหารบ่มามันหมายความว่าจั่งใดคะน้าเพลิน
อ่าหัวอาหารบ่มาเฮาตั้งไว้คือจังปลาหมอเฮานี่มาสิบมันบ่จ้า
จ้า
ถ้ามันมาเก้ามาแปดจังซี่เฮาก็บ่ได้หยังล่ะจ้า
บ่มาหมายความว่าโปรตีนในหัวอาหารมันน้อยแม่นบ่จ้า
โปรตีนบ่มีจ้าจ้า เลี้ยงให้ได้จังซี่อย่าว่ามันได้แล้วจ้าถ้าหัวอาหารบ่มาก็บ่ได้ถ้าหัวอาหารมาดีเฮาก็ได้
อ๋อ จ้า
จ้าโปรตีนเขาเขียนไว้อยู่กระสอบอยู่แล้วสามสิบสองโปรเฮาเอามากินนี่มันต้องเทียนก็บ่แลก
อือ
รอบได้ก็ได้หลายสามสี่แสนหมดละจ้ากำไรถ้ารอบบ่ได้ก็เบิ่งหน้ากันบ่ติดละจ้า
อืม เลี้ยงหลายหลายตั้งยี่สิบบ่อนี่น้าเพลินเอาไปขายไสคะ
ก็มีเขาเจ้ามาจับละจ้า
อืม
แม่ว่าเขากินหัวอาหารน้ำเถาแก่ใดเพิ่นก็มาจับจับซอยกันนะจ้าก็คือว่าลูกก็อยู่นี่ก็เป็นผู้จำหน่ายปลาอยู่แล้ว
จ้า อ๋อ
จ้าเขาก็เอาปลาไปขายน้ำมีออเดอร์มาเขาก็ไปมือเว้นมือลางเที่ยก็ไปต่อกันละจ้า
จ้า แสดงว่าน้าเพลินเนี่ยบ่เคยมีปัญหาหม้องขายเลย
จ้า
เพราะว่าขนาดช่วงมาถ่ายตอนจับปลามื้อเช้าคนโทรมาบักอย่างหลายเลยเนาะ
จ้าคนโทรมาหลาย
เป็นตาขายง่ายขายม่วนแหมค่ะน้าเพลินแม่นบ่
จ้าถ้าปลาตัวใหญ่คือว่าเหมือดไว้แหละจ้า
แล้วเพลินคิดว่าข้อ ข้อดีของการเลี้ยงปลาหมอมันคืออิหยังจ้า
อ่าก็คือว่าเลี้ยงง่ายแหละจ้าเลี้ยงง่ายถ่ายน้ำออกก็ใหญ่ไว้แหละจ้า
จ้า
อันรอบได้ก็ได้หลายสามสี่แสนืหมดละจ้ากำไรถ้ารอบบ่ได้ก็เบิ่งหน้ากันบ่ติดละจ้าหน้าบ่เฮ็ดเลยจ้า
อ ม อ้าว
หน้าบ่มีไปจ้ามีซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> อ๋อ แสดงว่านี่น้าก็บ่ต้องเฮ็ดนาเลย ขายแต่ปลาก็ซื้อข้าวได้เลยสบายเลย
จ้า จ้าเฮ็ดนาปลาเขาเอิ้นทำนาปลามันก็คือว่าล่ะจ้าถ้าเฮ็ดนานั่นค่าปุ๋ยค่าหยังลางเที่ยซ้ำเราซื้อข้าวกินจ้าก็คือว่าเราเมียถิ่มซื่อ
อ๋อ อืม จ้า
จ้ารายได้ก็ลางเที่ยก็ได้ลางเที่ยก็บ่ได้ล่ะจ้ามันก็อยู่นำหัวอาหารเรา
อ๋อ
ดีบ่ดีล่ะจ้า
จ้า มื้อนี้มีผู้ใดเพิ่นสนใจอยากได้ความรู้วิธีการเลี้ยงปลาหรือสนใจ สิมาศึกษาดูงานอยู่ฟาร์มมาได้บ่จ้า
มาได้จ้า
จ้ะ แนะนำให้โทรหาก่อนเนาะค่ะ เผื่อบ่อยู่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
จ้ะ แล้วก็มีเพจของฟาร์มบ่ค่ะ เพจของฟาร์มชื่อว่าจั่งใด
เจ้เพลินฟาร์มจ้า อากาถ้าเลี้ยงนั่นก็ต้องมาศึกษาก่อนเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า <laughs> ส่วนมันสิใหญ่ส่วนมันสิหยังเราต้องเปลี่ยนน้ำดู๋ๆแม่จ้าถ้าน้ำมันเป็นกรดเป็นด่างมันก็ปลาเราก็จะเปื่อย มันก็ใหญ่ช้าแม่จ้าถ้าเราบ่มีประสบการณ์เลี้ยงซะเลยเราก็ปลามันก็จะเปื่อย
อ๋อ จ้ะ
จ้าจะเปื่อยจะตาย ถ้าเรามาเรียนรู้ซะก่อนนี่อาจเราเลี้ยงมันก็สิง่ายไปแม่จ้า
อ๋อ อ๋อ ก็คือน้าเพลินแนะนำว่าถ้าผู้ใดสนใจอีหลีแนะนำให้มาเรียนรู้ก่อน
จ้าเรียนรู้ก่อนค่ะ
หรือศึกษาข้อมูลใน YouTube ก่อนเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าน้าเพลินก็ยินดีให้คำปรึกษา
แม่นจ้า
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้
ค่ะ
เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดสิเข้ามาก็ต้องโทรหาก่อนเนาะ
จ้า
ถ้าเที่ยเราบ่สะดวก
ค่ะ แม่นจ้า
มื้อขึ้นป่าอาจสิยุ่งยุ่งอยู่ซี้แหม
จ้า
ลูกค้าหลายจ้า มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้าเพลินหลายๆที่ให้โอกาสทางช่องเข้ามาเรียนรู้วิธีการ อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่นอยากหารายได้เสริมแหมค่ะ
จ้า แม่นจ้า
อาจจะเลี้ยงเป็น เป็นอาชีพเสริมอยู่ข้างบ้านข้างนาไปที่เพิ่นพื้นที่ว่างๆเนาะจ้า
อืม จ้า ค่ะ
มื้อนี้ขอบคุณน้าเพลินหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ